ในฉากเปิดตัวเราจะได้รู้จักกับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ดอทไทนซึ่งล้มละลายและกำลังดิ้นรนเพื่อเงินปรากฏว่าสาเหตุหลักของปัญหาทางการเงินของเขาคือการลงทุนที่ไม่ดีที่เขาทำโดยการซื้ออาคารสำนักงานสูงสุดโทรมชื่อเดอะเคริงเทนซึ่งเขาไม่สามารถขายได้ในขณะนี้ เขายังไม่สามารถดึงดูดผู้เช่าได้เนื่องจากอาคารยังต้องการการก่อสร้างและปรับปรุงอีกมากนอกจากปัญหาของดอทแล้วแวภรรยาของเขากำลังตั้งท้องลูกคนแรกของพวกเขาแต่โชคดีที่วาและสนับสนุนเขามากและสนับสนุนให้เขามองโลกในแง่ดีเสมอนอกเหนือจากทั้งหมดนี้ดอทมักมีอาการปวดหัวที่เจ็บปวดซึ่งเขาได้รับยา เขาไปเยี่ยมบริษัทชื่อไทโรฟันเพื่อหวังว่าจะได้รับเงินกู้เขาได้พบกับ CEO ของบริษัทเมสเซเลอร์ซึ่งดูเหมือนจะตระหนักดีถึงสถานการณ์ของเขาเมสตกลงที่จะช่วยเขาและเสนอข้อตกลงเข้าร่วมในเกมล่าสัตว์แต่เขาต้องเป็นเหยื่อดอทปฏิเสธข้อเสนอทันทีแต่เขาเปลี่ยนใจเมื่อเมสพูดถึงรางวัลเป็นล้านดอลลาร์จากนั้นเมสอธิบายว่าดอทจะถูกตามล่าโดยนักล่า5คนเป็นเวลา 24 ชั่วโมงทุกๆชั่วโมงที่เขารอดชีวิตเขาจะมีเงินจำนวนหนึ่งโอนเข้าบัญชีธนาคารของเขาจากบัญชีนอกชายฝั่งที่ไม่สามารถติดตามได้ อัตรารายชั่วโมงจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขาถึงระดับหนึ่งและเมื่อจบเกมเขาจะมี 24.5 ล้านดอลลาร์อย่างไรก็ตามดอทจะไม่รู้ว่านักล่าเหล่านี้หน้าตาเป็นอย่างไรเนื่องจากสามารถเป็นเชื้อชาติหรือเพศใดก็ได้เมสบอกเขาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎดอทไม่สามารถหยุดหรือหยุดเกมชั่วคราวได้เมื่อเริ่มเกมเขาไม่สามารถบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้และเขาไม่สามารถออกจากเมืองได้หากเขาฝ่าฝืนกฎเหล่านี้เกมจะไม่มีวันจบจนกว่าเขาจะตาย เห็นได้ชัดว่าดอทลังเลแต่เมสโน้มน้าวเขาโดยบอกว่าเขาสามารถทำให้ครอบครัวของเขามีความมั่นคงทางการเงินแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตในเกมก็ตามฉากนี้ตัดไปก่อนหน้านี้ 2-3 วันและเราเห็นดอทวิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้าที่นี่เราเรียนรู้ว่าเขายังเป็นอดีตนักกีฬาและเป็นผู้ทำลายสถิติที่มหาวิทยาลัยมิชิแกน หลังจากออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านและเริ่มเตรียมอาหารเช้าให้ภรรยาท่ามกลางสิ่งนี้เขาสังเกตเห็นบิลล่าช้าหลายใบที่ยังไม่ได้ชำระต่อมาในเย็นวันนั้นทั้งคู่ออกไปที่บาร์ของลูเจอเพื่อนสนิทของดอจากการสนทนาของพวกเขาเราได้เรียนรู้ว่าลูเจอได้ให้ยืมเงินเขา 50,000 ดอลลาร์สำหรับการลงทุนของเขาแต่เขาอนุญาตให้ดอคืนมันคืนหลังจากเอาชนะการต่อสู้ทางการเงินของเขาเท่านั้นเช้าวันหนึ่งดอทกำลังเดินทางไปทำงานเมื่อจู่ๆเขาก็ปวดหัวอย่างแสนสาหัสทำให้เขาล้มลงบนท้องถนนเขารีบไปที่โรงพยาบาลซึ่งในไม่ช้าวานก็เข้าร่วมกับเขาไม่นานหลังจากนั้นแพทย์ทั้งสองก็แจ้งข่าวที่น่าเศร้าดอทเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้ายและเนื้องอกของเขาไม่สามารถผ่าตัดได้ ข่าวนี้สร้างความเสียหายให้กับทั้งคู่แต่วันยังคงกระตุ้นให้เขาเข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงอย่างไรก็ตามดอเปิดเผยว่าเขาได้ชำระบัญชีกรมธรรม์ประกันภัยของเขาเพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายบางส่วนแล้วทำให้เวน้ำตาไหลก่อนที่พวกเขาจะออกจากโรงพยาบาลพยาบาลยื่นนำบัตรของไทโรฟันโดยอ้างว่าบริษัทคาดว่าจะช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยระยะสุดท้าย ย้อนกลับไปในปัจจุบันด็อกคิดอยู่พักหนึ่งและในที่สุดก็ตัดสินใจเล่นเกมที่อันตรายที่สุดเย็นวันนั้นเขาโกหกภรรยาว่าเขาได้ปิดดีลมากมายกับนักลงทุนเจอรี่เพียรและเงินจะเข้ามาในไม่ช้าเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเขาออกจากบ้านโดยสวมหน้ากากไปวิ่งจ็อกกิ้งแต่กลับพบกับไมค์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เมสแจ้งเขาว่าเกมเริ่มตอนพระอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:46 น.และก่อนหน้านั้นเขาเอาข้าวของทั้งหมดของดอรวมถึงกระเป๋าเงินและโทรศัพท์ของเขาเขาอนุญาตให้เขาเก็บยาของเขาเช่นเดียวกับอัลตราซาวด์ของลูกต่อจากนี้เมสมอบโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เขาซึ่งเขาสามารถใช้ตรวจสอบยอดเงินในธนาคารได้ นอกจากนี้โทรศัพท์จะส่งตำแหน่งปัจจุบันของเขาไปยังนักล่าเป็นเวลา 15 วินาทีทุกชั่วโมงทันทีที่นาฬิกาเดินถึง 6:46 น.เกมก็เริ่มขึ้นและดอฟก็เริ่มวิ่งไปตามถนนโดยพยายามที่จะไม่ถูกฆ่าในไม่ช้าเขาก็ขึ้นรถบัสแต่มีชายคนหนึ่งเข้ามาตามเขาทันทีดอดสงสัยว่าเขาเป็นนักล่าจึงรีบลงจากรถบัสและวิ่งต่อไปในทางกลับกันและสังเกตเห็นว่ามีการฝากเงิน 50,000 ดอลลาร์ในบัญชีของสามีของเธอเธอพยายามโทรหาเขาแต่ก็ไม่เป็นผลในขณะเดียวกันดอสังเกตเห็นรถคันหนึ่งขับตามหลังเขา ดังนั้นเขาจึงรีบเข้าไปในห้างสรรพสินค้า เขารู้สึกถึงภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามาจึงขึ้นลิฟต์เพื่อหนีขึ้นไปชั้นบน ขณะที่เขาเดินไปตามทางเดินเขาได้พบกับนักล่าคนแรกของเขา นิกสัน ซึ่งเป็นสุภาพบุรุษชาวอังกฤษดอดตกใจไปซ่อนตัวในห้องน้ำแห่งหนึ่ง แต่ในไม่ช้าเขาก็ถูกซุ่มโจมตีในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วดอกผลักนักล่าออกไปและสลักเกลียวออกไปเขาถูกนักล่าอีกคนสกัดกั้น เรแกนคาวบอยทางใต้ซึ่งนำเขาไปยังพื้นที่ว่าง ระหว่างทางพวกเขาสบตากับนิกสันสองครั้งทำให้เรแกนฟุ้งซ่านดอดใช้โอกาสนี้วิ่งหนีนักล่าทั้งสองและขึ้นรถไฟใต้ดินนอกเหนือจากทั้งหมดนี้เรายังได้รับการแนะนำให้รู้จักกับหนึ่งในลูกน้องของไมล์คอนเนอร์ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบเกมในสถานที่และล้างหลักฐานที่ผู้เข้าร่วมทิ้งไว้ นอกจากนี้เกมดังกล่าวยังได้รับการสอดส่องอย่างใกล้ชิดโดยเมสและพนักงานของเขาจากสำนักงานใหญ่ของไทโรฟันเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวทั้งหมดของพวกเขาที่อื่นและได้รับข้อความเสียงจากแจอีซึ่งเธอได้เรียนรู้ว่าไม่มีข้อตกลงใดๆระหว่างเขากับเธอพยายามโทรหาสามีอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยของเขาเธอจึงติดต่อลูเกอร์แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เธอพบว่ายอดเงินในธนาคารของด็อกเพิ่มขึ้นเป็น 150,000 ดอลลาร์แล้วต่อจากนี้วานและลูเกอร์ไปเยี่ยมธนาคารโดยตั้งใจจะค้นหาแหล่งที่มาเบื้องหลังเงินฝากลึกลับเหล่านี้อย่างไรก็ตามพวกเขากลับดูน่าสงสัยในตัวเองกระตุ้นให้พวกเขาออกไปก่อนที่จะสร้างปัญหาใด ฮ่าฮ่า จากนั้นทั้งคู่จึงโทรแจ้งตำรวจเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ที่หายไปแต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการได้จนกว่าบุคคลนั้นจะหายตัวไปเป็นเวลา 24 ชั่วโมงในฉากต่อไปดอทเข้าไปในโบสถ์ที่ว่างเปล่าและซ่อนตัวอยู่ในห้องสารภาพที่นั่นเขาได้รับการติดต่อจากพ่อซึ่งถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ดอทก็ยอมรับว่าเขามีส่วนร่วมในสิ่งชั่วร้ายและกำลังดิ้นรนอย่างหนักในขณะนี้เขาสังเกตเห็นเงาที่ซุ่มซ่อนอยู่นอกห้องสารภาพดอดเชื่อว่าบุคคลนั้นเป็นนักล่าจึงโจมตีเขาแต่ในไม่ช้าเขาก็หยุดโดยพ่อในเหตุการณ์พลิกผันที่ไม่คาดคิดพ่อเปิดเผยตัวเองว่าเป็นนักล่าอีกคนชื่อคาร์เตอร์ในฐานะนักจิตวิทยาคาร์เตอร์อ้างว่าได้ติดตามการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของดอทและจับเขาได้ที่นี่ จากนั้นเขาก็ล็อกประตูทุกบานของโบสถ์ก่อนที่จะเริ่มการโจมตีด้วยค้อนของเขาหลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างทั้งสองอยู่พักหนึ่งดอทก็สามารถขังคาเธอไว้ในที่คุมขังเล็กๆได้แต่ไม่ใช่ก่อนที่จะโดนค้อนที่ขาของเขาหลังจากนั้นดอทเดินออกจากโบสถ์และโทรหาเมสโดยบอกเขาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ขาของเขาอย่างไรก็ตามเมสขอให้เขาดูแลบาดแผลของเขาเพราะเกมไม่สามารถหยุดได้ หลังจากนี้ดอทซื้อเวชภัณฑ์และรักษาตัวเอง ตอนนี้เขาไม่สามารถวิ่งได้อีกต่อไปเขาจึงคิดแผนการที่จะกลมกลืนกับผู้ชมจำนวนมากที่เพิ่งดูเกมจบตำแหน่งของดอทจะถูกเปิดเผยเป็นเวลา 15 วินาทีและนิกเซนก็ขับรถไปที่เดิมอย่างไรก็ตามเขามองไม่เห็นดอทเพราะเขาปลอมตัวเป็นหนึ่งในผู้ชมโดยสวมเสื้อที่ขโมยมาและหมวกแก๊ปหลังจากนั้นไม่นานดอทได้รับการติดต่อจากผู้ขายริมถนนและเรียกร้องเสื้อของเขาคืนการสนทนานี้ทำให้นิกสันสังเกตเห็นดอทซึ่งรีบไปที่ลานจอดรถและซ่อนตัวอยู่ในท้ายรถคันหนึ่งเมื่อกลับมาถึงบ้านวันเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากสามีของเธอยังติดต่อไม่ได้ หมดหวังกับคำตอบเธอจึงค้นข้าวของของเขาและในไม่ช้าก็สะดุดกับนามบัตรไทโรฟันถึงตอนนี้ยอดเงินในธนาคารของดอทเพิ่มขึ้นเป็น 2.2 ล้านดอลลาร์รถที่ดอทซ่อนตัวอยู่กลับกลายเป็นว่ากำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองอื่นเมื่อเขารู้เรื่องนี้เขาก็ตระหนักว่ามันผิดกฎของเกม ดังนั้นเขาจึงเริ่มกระแทกท้ายรถ เมื่อได้ยินดังนั้นครอบครัวที่อยู่ในรถก็จอดรถเข้าข้างทางและเปิดรถบรรทุกพวกเขาตกใจที่พบดอทและรีบพยายามโทรแจ้งตำรวจอย่างไรก็ตามดอทยึดโทรศัพท์ของพวกเขาและโยนทิ้งก่อนออกจากที่เกิดเหตุพอรุ่งเช้าเขาขโมยแท็กซี่จากปั๊มน้ำมันและขับรถกลับบ้านอย่างไรก็ตามการตามล่ายังไม่จบ เมื่อเขากำลังมุ่งหน้าเข้าไปข้างในคาร์เตอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นบนจักรยานของเขาและโจมตีเขาด้วยไม้เรียวเมื่อตระหนักว่าไม่ปลอดภัยที่จะกลับไปหาครอบครัวของเขาดอทจึงรีบกลับไปที่รถแท็กซี่เสียงความโกลาหลเตือนวานซึ่งมองออกไปเห็นดอทขับรถออกไปคาร์เตอร์ไล่ตามเขาไปตามถนนและในไม่ช้าก็สามารถเจาะยางรถเส้นหนึ่งได้ทำให้ช้าลงจากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นรถแท็กซี่และพยายามบีบคอดอทจากด้านหลัง ในการเสนอราคาที่สิ้นหวังเพื่อช่วยตัวเองดอทเร่งความเร็วรถและชนเข้ากับต้นไม้แต่ก็สามารถช่วยตัวเองให้พ้นจากการบาดเจ็บสาหัสได้จากนั้นเขาก็เข้าหาคาร์เตอร์ที่บาดเจ็บซึ่งยังคงสาบานว่าจะฆ่าเขาในครั้งต่อไปเมื่อนักจิตวิทยาขู่ว่าจะทำร้ายวานดอทก็อารมณ์เสียและทุบหัวของเขาด้วยซินเดอร์บล็อกอย่างร้ายแรง หลังจากนั้นไม่นานคอนเนลรายงานเหตุการณ์นี้ให้ไมค์ทราบก่อนที่จะทิ้งร่างของคาร์เตอร์ในระหว่างนี้วานไปตรวจสอบสถานที่ที่กล่าวถึงในนามบัตรแต่พบว่าอาคารว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์จากนั้นเราจะเห็นดอทที่ขโมยตั๋วและเข้าสู่การล่องเรือในขณะที่ซ่อนตัวจากเรแกนเขาเหนื่อยและหิวโหยไปที่ห้องครัวเพื่อหาอาหารซึ่งเขาได้พบกับนักล่าคนที่สี่เคนเนดีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ ไม่เสียเวลาเธอโจมตีดอทและได้เปรียบในการต่อสู้อย่างง่ายดายเขาก็จัดการจุดไฟเผาเสื้อผ้าของเธอและวิ่งไปที่หลังคาเมื่อสังเกตเห็นสะพานใกล้เข้ามาเคนเนดีพยายามตามเขาไปแต่เขาเตะมือเธอโยนเธอลงไปในน้ำหลังจากอดทนต่อการไล่ล่าอย่างไม่หยุดยั้งอีกหลายชั่วโมงดอทอ่อนเพลียเกือบจะเอาชนะเขาได้ ทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาและเพื่อความโล่งใจของเขามันคือลูเจอดอดเข้าไปในรถและกลืนขวดน้ำลงไปในที่สุดก็ดับกระหายลูเจอถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ดอบอกให้เขาขับรถไปรอบๆในอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าพวกเขาถูกนิกสันไล่ล่าเมื่อตระหนักว่าชีวิตของเพื่อนสนิทของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายดอจึงกระโดดลงจากรถและหนีไป ขณะวิ่งเขาถูกจับโดยกลุ่มอันธพาลในท้องถิ่นซึ่งพาเขาไปที่ที่ซ่อนของพวกเขาอันธพาลตรวจสอบโทรศัพท์ของเขาเพื่อค้นหา15 ล้านในบัญชีธนาคารของเขานอกจากนี้พวกเขายังระบุว่ายาของเขาเป็นของปลอมซึ่งทำให้ดอกประหลาดใจอย่างไรก็ตามอันธพาลสนใจเงินของเขาเพียงอย่างเดียวและเรียกร้องให้เขาโอนทันที ด้วยเวลาเพียง2 นาทีก่อนที่ตำแหน่งของเขาจะถูกเปิดเผยดอพยายามเตือนพวกอันธพาลเกี่ยวกับภัยคุมที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่พวกเขาไม่เชื่อเขาและเริ่มทุบตีเขาแทน จากนั้นพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยบีเจนักล่าคนสุดท้ายที่เปิดฉากยิงกำจัดอันธพาลทีละคนอันธพาลที่ได้รับบาดเจ็บก็ยิงเขาจากด้านหลังทำให้เขาเสียชีวิต หลังจากเหตุการณ์นี้ดอกไปที่โรงพยาบาลเดียวกับที่เขาเคยเข้ารับการรักษาและถามพยาบาลเกี่ยวกับยาของเขาพยาบาลยืนยันว่ายาเป็นของปลอมและไม่มีบันทึกว่าเขาเคยเข้ารับการรักษาที่นั่นสิ่งนี้ทำให้เขาตระหนักว่าเขาไม่มีอาการป่วยระยะสุดท้ายและเขาถูกตั้งค่าให้เขายอมรับเกมเขาโทรหาไมค์ทันทีเพื่อเผชิญหน้ากับเขาเกี่ยวกับการหลอกลวงและขู่ว่าจะตามล่าเขาตอนนี้อย่างไรก็ตามไมค์ยังคงไม่สะทกสะท้านและยืนยันว่าด็อกไม่รู้จักชื่อจริงของเขาและจะหาเขาได้ที่ไหนเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับดอสและครอบครัวของเขา ขณะที่พวกเขาสนทนากันไมค์เปิดเผยการเปิดเผยที่น่าตกใจอีกครั้งลูเจอเป็นคนที่รับเงิน 50,000 ดอลลาร์เพื่อวางยาดอทและลากเขาในเกมหัวหน้าอาชญากรสั่งให้ดอทเล่นเกมล่าให้เสร็จโดยสัญญาว่าจะปล่อยเขาหลังจากนั้นเมื่อรู้ทั้งหมดนี้ดอทก็โทรหาไว้อย่างรวดเร็วจากตู้โทรศัพท์และอธิบายทุกอย่างโดยสังเขป เขายังเปิดเผยการมีส่วนร่วมของลูเจอในทั้งหมดนี้และเตือนให้เธออยู่ห่างจากเขาเมื่อได้ยินเช่นนี้วันซึ่งปัจจุบันอยู่ที่บ้านของลูเกอร์ก็หลอกเขาและเดินจากไปเธอถูกลักพาตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมบางคนซึ่งพาเธอไปหาไมค์ในฐานะตัวประกันเมื่อเหลือเวลาอีก90นาทีเพื่อให้เกมจบลงดวางกับดักในอาคารร้างเพื่อกำจัดนักล่าที่เหลือนิกสัน เรเกนและเคนเนดีไม่นานหลังจากนั้นทั้งสามคนก็มาถึงสถานที่และมุ่งหน้าไปกำจัดเหยื่ออย่างใจจดใจจ่อเรแกนเป็นคนแรกก็ที่พบดอดพวกเขาทะเลาะวิวาทกันจนนายพรานจับมือของเขาไว้ในคานหลังจากนั้นไม่นานดอสก็ถูกเคนเนดีเข้าหาจากด้านหลังแต่ก่อนที่เธอจะโจมตีเขาได้ลูเจอก็ปรากฏตัวขึ้นในเวลาอันสั้นและยิงเธอจนตาย จากนั้นลูเจอก็อธิบายความบริสุทธิ์ของเขาโดยอ้างว่าเขาไม่ได้หลอกลวงดอสและเมสก็แค่รับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้จากนั้นเพื่อนสนิททั้งสองก็เดินออกจากอาคารแต่ไม่ทันจะเป่าออกจากสถานที่การระเบิดอ้างว่าชีวิตของเรแกนในขณะที่นิกสันหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดหลังจากเหตุการณ์นี้คอนเนลมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อทำความสะอาดหลักฐานตามปกติ แต่คราวนี้เขาถูกจับกุมโดยดอสซึ่งจับเขาไว้ที่จุดปืนและเรียกร้องที่อยู่ของภรรยาของเขาในการตอบสนองคอนเนลเปิดเผยว่าเธอถูกจับในแคริงตันด้วยข้อมูลนี้ดอสจึงรีบไปที่อาคารและพบว่าภรรยาของเขาถูกมัดไว้ที่นั่นเขารีบแก้มัดเธอและกอดอย่างมีอารมณ์อย่างไรก็ตามช่วงเวลาของพวกเขาถูกขัดจังหวะอย่างกระทันหันโดยการมาถึงของนิกสัน เขาไล่ตามดอไปที่ดาดฟ้าและในที่สุดก็จนมุมเขาขณะที่พวกเขาต่อสู้ดอสก็หลุดออกมาและแขวนอยู่บนหิ้งของอาคารนิกสันจึงเตรียมที่จะแทงเขาแต่ในขณะเดนนีเยาวกันเขาก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยเหตุนี้เขาจึงวางอาวุธและช่วยดออย่างสุภาพด้วยการดึงเขาขึ้นปรากฏว่าผ่านมา 24 ชั่วโมงแล้วและในที่สุดเกมก็จบลงนิกสันแสดงความยินดีกับเขาสำหรับเกมที่ดีและเดินจากไป หลังจากนี้วันกลับมาพบกับดอดอีกครั้งและทั้งสองก็โอบกอดกันอย่างมีอารมณ์เขาได้รับโทรศัพท์จากไมส์ซึ่งแสดงความยินดีกับดอดที่ชนะเกมและเงินรางวัลซีซั่นที่1จบลงเมื่อไมส์มุ่งหน้าไปยังเมืองอื่นเพื่อค้นหาเหยื่อใหม่สำหรับเกมอื่น
ชีวิตพลิกผัน ล้มลุกคลุกคลาน โรคร้ายคุกคาม เงินก็หาไม่เจอ สิ้นหวังสิ้นใจ เข้าร่วมเกมร้ายชิงชัยเอาชีวิตรอดเพื่อเงินก้อนโต เกมล่ามรณะ ใจสั่นหวาดหวั่น นักล่าไล่ลา ฟาดฟันไม่ยั้ง รนเอาชีวิตรอดกลับไปหาเธอ ทุกอย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย ศัตรูจ้องมอง หวังเอาชีวิต มุ่งมั่นฝ่าฟัน เพื่อคนรัก